กลับมาที่รายการเส้นทางนักขายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงวิเคราะห์ความสำเร็จครับแน่นอนที่สุดสัปดาห์นี้เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งครับที่เราจะมาวิเคราะห์ความสำเร็จวันนี้เรามีเรียกได้ว่าเป็นผู้บริหารระดับท็อปๆครับและคนเองมองวงการประกันว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยากในการที่เราจะประสบความสำเร็จแต่4ท่านนะครับเรียกได้ว่าก้าวล้ำและก็ประสบความสำเร็จเราจึงเชิญเข้ามาเพื่อจะพูดคุยกันนะครับวันนี้รายการของเราได้รับเกียรตินะครับจากท็อประดับผู้บริหารนะครับคุณกัญญาการซื่อสัตย์นะครับแล้วอีกท่านหนึ่งก็คือท็อปในระดับตัวแทนก็คือคุณพัฒนัททักษะรัตนันนะครับท่านที่3ก็คือท็อปจำนวนรายคุณวริษากันธเนศครับและท่านที่4ท็อปในระดับตัวแทนใหม่คุณอนัญญาสุภารักษ์ทั้ง4ท่านเองนะครับเป็นที่ปรึกษาอาวุโสนะครับบริษัท AIA ประเทศไทยจำกัดขณะนี้ทั้ง4ท่านอยู่กับเราในรายการนะครับสวัสดีทั้ง4ท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเส้นทางนักขายครับ ก่อนอื่นผมอยากถามคุณกัญญาการก่อนนะครับที่เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นท็อปในระดับผู้บริหารเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาในการที่ได้ก้าวมาจนถึงปัจจุบันนี้อยากให้เล่าความเป็นมานิดหนึ่งว่าทำไมถึงเข้ามาในวงการประกันแล้วเดินทางเส้นทางยาวไกลขนาดไหนถึงประสบความสำเร็จเช่นนี้ครับ
ก่อนหน้าเข้าสู่ธุรกิจนี้นะคะก็เป็นพนักงาน
ครับ
บริษัทไอทีแห่งหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็ทำงานไปก็ ค้นพบว่างานที่ทำอยู่เนี่ยตอบโจทย์ ตัวเองไม่ได้
ครับ
นะคะ เพราะว่า เงินเป็นงานที่แค่เลี้ยงชีวิตไม่ใช่งานที่สร้างชีวิตนะคะ
เลี้ยงชีวิต ครับ
แล้วก็ไปฟังวิทยากรท่านหนึ่งบอกว่า ขยันเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
แต่ขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวย
ครับ
นะคะก็เลยตัดสินใจที่จะเข้ามาสู่ธุรกิจนี้แล้วก็ทำอย่างจริงจังนะคะ
ครับ
ปีนี้เป็นปีที่14แล้วก็เป็นตัวแทน3 ปีแล้วก็บริหารทีมงานมาทั้งหมดก็11 ปีค่ะ
ครับผมอยากสอบถามนิดนึงเพราะว่าเห็นบอกว่าอยู่ถึง14
ค่ะ
ปีความแตกต่างในช่วงแรกๆกับช่วงปัจจุบันเองเนี่ยในฐานะที่เป็นตัวแทนเนี่ยมีความแตกต่างมากน้อยขนาดไหนฮะ
ค่ะ จริงๆเนื้องานก็ไม่แตกต่างอะไรกันมากนะคะ
ครับ
ตอนต้นยอมรับว่าอาจจะทำงานยากนิดนึงเพราะว่า
ครับ
เราก็เพิ่งจะเป็นเด็กใหม่
ครับ
นะตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายก็คือพบลูกค้าให้มากในแต่ละวันนะคะไม่ได้สนใจว่าจะขายได้ขายไม่ได้ทำเหตุให้มากพอ
ครับ ครับ ครับ
นะคะแต่พอเราทำไปทำมาเนี่ยความเป็นมืออาชีพก็มากขึ้น
ครับ
นะคะแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็จับลูกค้ารายใหญ่
ครับ
นะคะการทำงานก็ง่ายขึ้นแล้วก็ ช่วงหลังเนี่ยแทบจะไม่ต้องหาลูกค้านะก็จะมีเจ้าประจำ
ครับ ครับ
นะคะมีกลุ่มลูกค้า
ครับผมอยากเรียนถามคุณพัฒนัทนะครับว่าแรงบันดาลใจในการเข้ามาสู่ในอาชีพนะครับของนักขายประกันชีวิตเนี่ยมีแรงบันดาลใจอย่างไรบ้าง
ครับ ถ้าเกิดถามผมเรื่องแรงบันดาลใจเนี่ยคือส่วนตัวก็ต้องบอกนิดนึงว่าจบวิศวกร
ครับ
นะครับก่อนที่จะเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยก็เป็นวิศวกรอยู่ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่ดีมากๆนะครับแต่ก็อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่เรารู้สึกว่า
ครับ
ด้วยความสามารถเราคือเราสามารถที่จะใช้ความสามารถเราได้มากกว่านี้
ครับ
ไปได้ไกลกว่านี้ซึ่งตอนนั้นในการก้าวเข้าสู่อาชีพเรารู้สึกแค่เพียงว่าเราอยากใช้เวลาที่เรามีเหลือใน1สัปดาห์ก็คือเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับให้มากขึ้นมีรายได้มากขึ้น
ครับ ครับ
นั่นคือจุดเริ่มของการเข้าจริงๆ
ครับ
แต่พอเราอยู่ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยแรงบันดาลใจมันเปลี่ยน
ครับ
เราเริ่มรู้ว่างานเนี้ยตอนที่เราเข้ามาตอนแรกกับที่เราอยู่กับลูกค้ามากขึ้น ความรู้สึกเราเปลี่ยน
ครับ
จากเดิมที่รู้สึกเรามันเป็นงานตอนนี้มันเริ่มไม่ใช่ละ
ครับ
เราอยากมีหน้าที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าดีขึ้นมั่นคงมากขึ้น
อือฮึ
ได้เจอคนหลากหลาย ตั้งแต่คนระดับล่างไปจนถึงคนระดับบน
ครับ
แต่ละคนได้สอนประสบการณ์ชีวิตให้เรามากมายทำให้เราเติบโตขึ้นไปตามเวลา
ทำไมถึงตอนนั้นเองคุณพัฒนาถึงเลือกที่จะเข้ามาร่วมกับเรียกได้ว่าภาคเดือนทอง8
ครับ
ครับ
ก็ต้องใช้คำว่าผมใช้คำว่าโชคดีนะครับสิ่งหนึ่งมันมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งที่ผมรู้สึกดี
ครับ
แล้วก็รู้สึก ชอบอยู่ตลอดเวลาเขาบอกว่าวันนี้ต่อให้เราเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดียังไงก็แล้วแต่
ครับ
ถ้าเราตกลงไปในดินที่ไม่ดีเนี่ยโอกาสในการเติบโตเนี่ยก็ค่อนข้างน้อย
ครับ ครับ
งั้นวันนั้นผมอาจจะโชคดีที่ได้ตกในทีมงานเดือนทอง8ซึ่งมี
ครับ
ผู้นำทีมที่ยิ่งใหญ่ท่านเป็นถึงนายกสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาทางด้านการเงินคุณศิริพรพุทธรักษ์
ครับ
ก็เลยทำให้10 ปีที่ผ่านมาของผมเนี่ยหล่อหลอมจนโดนผมในวันนี้ได้ก็ต้องขอบคุณท่าน
อืม ครับ
นะครับตรงนั้น
ภาคเดือนทอง8นี่จริงๆแล้ว สำนักงานตั้งอยู่ตรงไหนฮะ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับตั้งอยู่ที่เมืองทองธานี
อ๋อ
ครับผมถ้าเกิดว่าท่านที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นสำนักงานที่สวย
ครับ
นะครับเพราะว่าเราท่านนายกเนี่ยตั้งใจที่เนรมิตที่นี่ขึ้นมาเป็นศูนย์เทรนนิ่งที่ดีที่สุดในบริเวณนี้เลย
ครับ
นะครับ
เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่โอ่โถงนะครับมีความงดงามมีความสวยงามนะฮะ
ครับ ครับผม
ครับผมอยากเรียนถามนะฮะท่านต่อไปนะครับเรียกได้ว่าเป็น top จำนวนราย มีความหมายยังไงฮะ top จำนวนรายเอาสั้นๆก่อนถามง่ายๆก่อนว่า top จำนวนรายคืออะไรฮะ
ก็คือจำนวนรายขายมากที่สุดค่ะ
ครับ ครับก็คือจำนวนที่ได้เคสมากขึ้น
ใช่ค่ะ
จำนวนคนที่เข้ามาทำประกันใช่ไหมครับ
เป็นลูกค้ามากที่สุดใช่ค่ะ
ต้องถามเรื่องแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจของสาตอนแรกๆนะคะก็คือของสาอยู่บริษัทเอกชน
ครับ
แล้วก็ ตอนแรกๆก็คือสาคืออยากจะ หารายได้เสริม
อ่าฮะ
ที่อยากจะมีรายได้มากขึ้น
ครับ
ก็เลยศึกษา เกี่ยวกับบริษัทประกันชีวิตแล้วก็มีความรู้สึกว่าบริษัทนี้มันตอบโจทย์ได้
ครับ
เพราะว่าที่เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้กับทุกคน
ครับ
ที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ขยัน
ครับ
ก็คือถ้าเราทำงานมากก็คือเขาให้เราผลตอบแทนมากถ้าเราทำงานน้อยก็คือเขาก็ให้น้อยสารู้สึกว่าอันเนี้ยก็คือทำให้เรารู้สึกว่า
ครับ ครับ
เราจะสร้างอนาคตของเราได้
ครับ
ค่ะ
ปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วฮะทำมา
5 ปีแล้วค่ะ
อ๋อใช้เวลานานไหมฮะในการที่จะได้ top จำนวนราย คือก้าวกระโดดยังไงปีที่1ยังไงปีที่2ยังไงปีที่3ยังไงจนกระทั่งปัจจุบันเองเนี่ยได้ top จำนวนราย
ของสาก็คือ ถ้าทำจริงๆอ่ะก็คืออยู่แค่ปีนี้เข้าปีที่3ครับ ก็ทำครั้งแรกที่ตัดสินใจเป็น full time ก็สามารถเป็น top จำนวนราย
โอ้สามารถเป็นจำนวน
ใช่ค่ะ
top จำนวนรายได้
ใช่ค่ะ
ครับท่านสุดท้ายครับผมอยากถามนะครับในฐานะที่เป็น top ระดับตัวแทนใหม่
ค่ะ
เรียกได้ว่าเพิ่งเข้ามาสู่ในแวดวงของการขายประกันใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ ถามคุณอนัญญาว่านะครับแรงบันดาลใจในการเข้ามาสู่วงการเป็นอย่างไรบ้าง
คือแรงบันดาลใจนะคะก็คืออยากมีอิสรภาพทางเวลานะคะคืองานประจำที่ทำอยู่เนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลานะคะแล้วก็มีความคิดว่าตัวเองยังมีศักยภาพพอในการที่จะใช้เวลาที่มีอยู่เนี่ยบริหารเรื่องของรายได้ได้มากกว่าที่งานประจำที่ทำอยู่อะค่ะ
ครับ ครับ
จึงเริ่มเข้ามาในอาชีพของตัวแทน
ครับ
นะคะ
ใช้เวลานานไหมฮะ
ก็เข้า ใช้เวลาเป็นพาร์ทไทม์3 เดือนแล้วก็ใช้เวลาหลังจาก3 เดือนก็ตัดสินใจเป็น full time เลยค่ะ
ครับถ้างั้นผมอยากสอบถามนะครับคุณกัญญาการ นะครับเห็นบอกว่ามีสำนักงานอีกที่หนึ่งอยู่ที่
ค่ะ
นนทบุรีป่ะฮะ
ก็คือที่เดียวกับที่ ทุกๆคนพูดถึงอะค่ะก็เรียกว่า
ครับ
AA เมืองทองธานี
ครับ
ที่ด้านหน้าจะมีพระแม่อุมาองค์ใหญ่มากๆอะค่ะ
ครับ อืม
ประดิษฐานอยู่
ครับ
นะอยู่ตรงข้ามทะเลสาบเมืองทองค่ะ
อยู่ตรงข้ามทะเลสาบเมืองทองอันนี้เป็นสำนักงานของคุณสิริพร
ค่ะ คุณสิริพรพุทธลักษณ์
ครับ
ท่านนายกสมาคมที่
โอเคครับ
พูดถึงเนี่ยแหละค่ะ
ได้ถ้างั้นเองผมอยากถามนิดหนึ่งนะฮะว่าแนวทางการบริหารทีมงานให้ประสบความสำเร็จนะครับมีแนวทางอย่างไรบ้างที่ทำให้เขาอยู่ในอาชีพอย่างมั่นคงมีความสุขในการทำงานนะครับจนกระทั่ง เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในทีมงานของเราฮะ
ก็หลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของ การทำให้ตัวแทนที่มาอยู่กับเราเนี่ย เขามีฝันที่เป็นจริง
ครับ
นะคะ การบริหารทีมเนี่ยเรายอมรับว่ามันเป็นการบริหารที่การบริหารคนนะคะเป็นการบริหารที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ
ยากมาก
ค่ะยากมากๆทีนี้เนี่ยในการบริหารคนจากจริงๆหลักๆตัวเองคือ ชอบขาย
ครับ
ค่ะและชอบที่จะเป็นนักขายรายใหญ่ด้วยนะคะแต่พอนาทีหนึ่งที่เราผันตัวเองมาทำงานทางด้านการบริหารเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราคิดจะทำอะไรเนี่ยเราก็สามารถทำได้แล้วก็ต้องทำให้ดีด้วยนะคะ
ครับ ครับ
หลักการบริหารที่ยึดก็คือ เน้นเรื่องของการดูแล
ครับ
นึกถึง คนอื่นก่อนตัวเองเสมอนึกถึงใจเขาใจเรานะคะ
ครับ ครับ
หัวหน้าเนี่ยจะบอกว่าปูถ้าปูเป็นผู้บริหารเนี่ย
ครับ
สิ่งไหนที่ปูชอบ ปูก็ทำต่อนะ
ครับ
ถ้าชอบตอนที่แบบว่าตอนที่เราเป็นตัวแทนนะคะสิ่งไหนที่ชอบเราก็
ครับ
ทำต่อแต่สิ่งไหนที่ไม่ชอบเราก็ไม่ต้องทำ
ครับ
นะคะก็ หาฝันของตัวแทนให้เจอแล้วก็ทำให้เขามีฝันที่เป็นจริง
ครับ ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเราจะบอกทีมงานเราสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยเรามีทีมงานและทีมงานเราเนี่ยแล้วจะบอกเขาว่าเฮ้ย
นะคะ
มาอยู่ในทีมของเดือนทอง8เนี่ยจะมีความสุข ถ้าเราจะคิดถึงความสุขเนี่ย อะไรคือความสุขฮะในการที่จะเข้ามาอยู่ในเดือนทอง8ในภาคเดือนทอง8
โอ้โหเยอะแยะมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เงินทองหรือว่าเรื่องของความมีอิสรภาพทางด้านเวลาแล้วก็การเงินนะคะความสุขคือทุกคนเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยอย่างแรกเนี่ยเราอยู่กันแบบครอบครัว
ครับ ครับ ครับ
ต้องยอมรับว่าสำนักงานของ เมือง AIA เมืองทองเนี่ยเป็นสำนักงานที่มีบรรยากาศของความสำเร็จเนี่ยสูงมากๆนะคะเข้ามาปุ๊บเนี่ย
ครับ อืม
เราดูแลกันแบบพี่น้อง
ครับ
นะคะแล้วก็ มีระบบคือ ทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นใครถนัดด้านไหนใครถนัดขายรายใหญ่ขาย worksite ขายจำนวนรายเรามีหมด
ครับ
นะคะแล้วเรื่องของ คือ support ทุกๆเรื่องนะคะ
ถ้าเราจะพูดอย่างนี้ได้ไหมฮะว่าการความสุขในการที่จะเข้ามาอยู่ในภาคเดือนทอง8เนี่ยก็คือ
ค่ะ
เรามีความสุขที่ประสบความสำเร็จร่วมกัน
ร่วมกัน
อันนี้ได้ไหม
นะคะ
เป็นตัวแทนได้ไหมสมมติเกิดว่ามีน้องมาถามว่า
ได้หมดค่ะ
อันนี้ได้ไหมฮะ
อย่างเช่นตัวปูขออนุญาตแชร์ในส่วนนี้แล้วกันนะคะมันเป็นความสุขที่แบบว่าบางทีความสุข
ครับ
ในฐานะหัวหน้านะคะเงินล้านเนี่ยก็ซื้อไม่ได้
ครับ ครับ
นะเห็นตอนสิ้นปีเนี่ย น้องเขา ได้ซื้อรถคันใหม่
ครับ
ได้บ้านหลังใหม่ให้เงินคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยมันเป็นความสุข
ครับ ก็เป็นความสุขนะ
หรือแม้แต่วันนี้เนี่ย น้องคนหนึ่งไปฟังวิชาการแล้วก็เขาก็ได้โทรไป ขอบคุณคุณแม่เขา
ครับ
ได้บอกรักคุณแม่
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบ มันเป็นความสุขของคนที่เป็นหัวหน้าแต่ก่อนหัวหน้าบอกเราอย่างเงี้ย
อ่า
เราสัมผัสไม่ได้นะคะ
เราไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจแต่พอวันนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นความสุขที่แบบสุดยอดมากๆนะคะ
ครับโอเคครับผมอยากถามคุณ พัฒนัทนะครับว่า แนวทางในการทำงานให้ประสบความสำเร็จเนี่ยในฐานะที่เป็นท็อปในระดับตัวแทนเนี่ยมีกระบวนการหรือแนวการทำงานอย่างไรบ้างฮะ
จริงๆหลายท่านจะพูดถึงเรื่องนักขายแต่ผมถ้าถามผมเนี่ยผมไม่ได้มองสิ่งที่ผมทำอยู่คือเรื่องการขาย
ครับ ครับ
นะครับอาจารย์ผมมองว่างานที่ผมทำอยู่เนี่ยคืองานบริการ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ คุณสิริพรได้สอนเอาไว้อยู่สม่ำเสมอก็คือ
ครับ
the more you give the more you take
ครับ
นะอะไรก็แล้วแต่ที่เราให้ไป
คุณให้มากเท่าไหร่คุณก็จะได้รับมากเท่านั้น
ใช่ครับผมนั้นวันนี้โจทย์ที่ผมทำแค่เพียงว่าวันนี้ ลูกค้าทุกคนนะครับผู้มีพระคุณทุกท่านที่ผมไปหาเนี่ยนะ
ครับ
สิ่งหนึ่งผมให้มากกว่าการประกันชีวิตให้มากกว่าการวางแผนการเงิน
ครับ
ถ้าเกิดว่าผมรู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราให้มากกว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการนั่นคือสิ่งที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกดี
ครับ
นั้นการบริการเป็นเรื่องที่ใหญ่ผมรู้สึกว่าลูกค้าหนึ่งคนการที่เขาให้ความไว้วางใจกับเราได้เขาไปดูแลครอบครัวนะครับดูแลคนใกล้ชิดนะครับนั้นถ้าเกิดเราให้การบริการเขาที่ดีถูกไหมครับเขาจะรู้สึกว่าโอ้โหนี่คือธุรกิจที่ดีธุรกิจเป็นการส่งต่อธุรกิจแห่งความมีคุณค่า
ครับ ครับ ครับ
มันก็เลยเป็นจุดเริ่มของการเติบโต
อืม
นะครับตรงนั้น
แล้วคุณวริษานะครับมีแนวทางในการทำงานอย่างไรจนทั้งปัจจุบันเองเนี่ยอยู่จริงๆ 4-5 ปีนี่ก็ถือว่าไม่นานมากนะแต่สามารถที่จะมีจำนวนเรียกได้ว่าจำนวนรายเนี่ย
ค่ะ สุ
มากที่สุดอันนี้ถือว่าสุดยอด
ใช่ค่ะ
นะครับ มีแนวทางในการทำงานอย่างไรฮะ
ก็คือแนวทางของสาเนี่ยก็คือจะเน้นขายจำนวนราย
ครับ
ก็ทุกวันนี้ของสาจะออกไปขายตามหน่วยงานราชการ
ครับ
ที่เป็นหลักเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็บุกขายก็คือเข้าไปประชาสัมพันธ์ให้กับในหน่วยงานราชการแล้วก็พาทีมเข้าไปขาย
ครับ อือฮึ อือฮึ
ค่ะก็จะได้จำนวนรายที่มากกว่าเพราะว่าจำนวนลูกค้าที่ฟังอ่ะมีจำนวนมากกว่าที่เราไปขาย1ต่อ1
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ของสาคือจะไปขายตามต่างจังหวัด
ครับ
ก็เกือบจะทุกจังหวัดที่เข้าไปประชาสัมพันธ์
มีคนก็บอกว่าขายให้คนคนเดียวกับขายให้คนหลายๆคนเนี่ย ใช้พลังงานเท่ากันคือเหนื่อยเหมือนกัน
อ่า ใช่ค่ะ
อย่างนี้ป่ะฮะ
ค่ะ
เป็นหลัก
แต่ว่า
แบบนี้ป่ะฮะ
ค่ะ
<laughs> เพราะเองเราก็เลยมองว่าถ้างั้นเองเราไปที่หน่วยงานน่าจะขายยิงนกครั้งเดียวก็คือ
ค่ะได้จำนวนรายมากกว่า
พูดครั้งเดียวแต่ฟังหลายคน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะนี่ก็เป็นข้อคิดที่น่าสนใจเพราะว่านักขายหลายคนเองเนี่ยมัวแต่เขาเรียกว่ามองแต่ยอดใหญ่มองแต่ลูกค้ารายใหญ่ๆคนเดียวนะอันนี้ก็อีกเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจผมย้อนถามแนวทางการทำงานในฐานะที่เป็นเรียกได้ว่าถ้าพูดถึงน้องใหม่ก็คงไม่แปลกอะไรมากนะฮะคือในการทำงานมีลักษณะของการทำงานอย่างไรจนทั้งเรียกได้ว่า
ใช่ค่ะ
เป็นประสบการณ์เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างก้าวกระโดดในระยะเวลาสั้นๆครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณโอกาสนะคะที่มาในจังหวะที่พอดีนะคะ
ครับ
วิธีการทำงานที่ใช้อยู่ก็คือใช้หลักการที่หัวหน้าสอน3เกาะนะคะก็จะมีเกาะวิชาการทุกครั้งที่มีวิชาการจะไม่ละเลยที่จะไปเติมความรู้เพื่อไปพัฒนาตัวเองหรือไปให้บริการที่ดีกับลูกค้า
ครับ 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 ครับ
นะคะเกาะที่2คือเกาะหัวหน้า นะคะไม่ละเลยที่จะต้อง consult หัวหน้าไม่ละเลยที่จะเอาปัญหาเดินเข้าไปหาหัวหน้าไปสอบถามเพื่อจะได้มาพัฒนาเหมือนกันนะคะ
ครับ อืม ครับ
อะไรที่ติดขัดหรืออะไรที่ทำไปแล้ว ก็จะมาเล่าให้หัวหน้าฟัง
ครับ
นะคะว่าเราทำอันนี้ไปแล้วเราทำอย่างนี้ดีไหมคะหัวหน้าหรือว่าเราต้องปรับเปลี่ยนตรงไหนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เกาะอีกอย่างคือเกาะลูกค้า
ครับ อืม
นะคะเกาะลูกค้านี่ที่นึงหมายว่าเรามีหน้าที่บริการ นะคะเรามีหน้าที่ให้บริการแก่ลูกค้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะละเลยไม่ได้คือลูกค้าเราต้องพาตัวเองเข้าไปให้บริการลูกค้าพาตัวเองไปอยู่ต่อหน้าลูกค้า
อือฮึ
นะคะ แล้วก็การทำงานของที่ทำเนี่ยของปูเนี่ยจะเป็นลักษณะการทำงานด้วยความสุข
ครับ
นะคะทุกครั้งที่ปูทำงานปูจะมีความสุข
ครับ
นะคะเพราะว่า เราทำงานเหมือนไม่ได้ทำงาน
ครับ
นะคะเราทำงานในเรื่องของการบริการถ้าเกิดเราทำงานด้วยใจเราจะมีความสุข
ครับ ที่จริงมันเป็นงานยากมากนะในการที่เข้ามาสู่วงการขายโดยเฉพาะแรกๆเนี่ยจะทำไงให้มีความสุขเพราะหลายคนเองเนี่ยโดยเฉพาะสังคมไทยเองเนี่ยอาจจะตั้งป้อมเรียกได้ว่าเวลาเรามองเรื่องการขายปุ๊บเราจะบอกเอ้ยการขายบางคนก็ร้องยี้บ้างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมอยากถามนิดนึงว่าทำยังไงฮะที่จะปรับความรู้สึกของเราที่คุณอนัญญาทำให้มีความสุขคิดยังไงทำยังไงวางยังไงทำไมถึงมีความสุขต่อการทำงาน
ค่ะปูไม่ได้คิดว่าปูเป็นการขาย
ครับ
นะคะปูเป็นการคิดว่าปูไปนำเสนอสิ่งที่ดีให้กับเพื่อนที่ปูรัก
ครับ ครับ
ไปนำเสนอสิ่งที่ดีให้กับญาติที่ปูรักเพราะฉะนั้นเรานำสิ่งเสนอที่ดีให้กับคนที่เรารักเราจะมีความสุข
ครับ ครับ
เรานำสิ่งที่ดีไปให้เขาเรานำสิ่งที่ดีไปนำเสนอเขา
ครับ
เราไม่ได้คิดว่าตรงนั้นเป็นงานหรือเราไม่ได้คิดว่าตรงนั้นเป็นการขายเพราะฉะนั้นความสุขถ้าออกมาจากข้างใน
ครับ
นะคะความสุขจากข้างในออกมาเนี่ยการทำงานมันจะมีความสุขค่ะ
ครับผมอยากถามคุณกัญญาการฮะสมมติว่าวันนี้เองคนดูรายการของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หลายคนเองก็สนใจแล้วก็อาจจะสอบถามมาว่านะถ้าเกิดว่าคุณกัญญาการจะพูดอะไรกับน้องๆที่อยากจะเข้ามาสู่ในเขาเรียกว่าภาคเดือนทอง8ของเราเนี่ย จะทำไงให้เขารู้สึกว่าเขามั่นใจแล้วเราจะสนับสนุนเขาอย่างไรบ้างในฐานะที่คุณกัญญาการเป็นผู้บริหารเป็นท็อปทางด้านผู้บริหาร
ค่ะก่อนอื่นต้องถามตัวเองก่อนค่ะว่า เป็นคนที่อยากจะทำอะไรเพื่อคนอื่นหรือเปล่า
ครับ
นะคะในส่วนของตัวเองเนี่ยถ้าได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์กับ ตัวแทนเนี่ยค่ะอย่างแรกคำถามที่จะถามก็คือ เวลาน้องประสบความสำเร็จเนี่ยใครที่จะดีใจกับน้องมากที่สุด
ครับ
และน้องจะทำงานหนักไปเพื่อใคร
ครับ
นะคะก็แต่ถ้าเขาบอกว่า ไม่รู้จะทำไปเพื่อใครหรือไม่มีแรงบันดาลใจเนี่ยก็
อืม
ไม่รู้จะคุยต่อไปเพื่ออะไรเพราะคนเหล่านี้เนี่ยแต่ในความรู้สึกของปูเองนะจะรู้สึกว่าทำงานด้วยแล้วไม่มัน
ครับ ครับ
ก็จะใจแคบนะคะก็จะ
อืม
ถือว่า ขอไม่คุยด้วยดีกว่า
ครับ
นะแต่ถ้า คุยด้วยรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้เนี่ยอยากจะ ประสบความสำเร็จเพื่อคุณพ่อคุณแม่เพื่อลูกหรืออะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
เราแบบเต็มที่เลยไปต่อกันได้เลยนะคะแบบ
ครับ อืม
คือลุยได้เลยค่ะ
ถ้างั้นผมถามนิดนึงในฐานะที่บริหารทีมงานมาหลายคน
ค่ะ ค่ะ
คนที่ประสบความสำเร็จเขามีแนวทางอย่างไรบ้างในการทำงาน ต้องพูดแบบนี้เพราะบางคนเองเนี่ยเขาอาจยังไม่เจอตัวเขาเองแล้วก็กระโดดเข้ามาเขาก็ประสบความสำเร็จได้ถาอย่างนั้นเองเราแยกกลุ่มแล้ว
อืม ค่ะ อื้ม ค่ะ
เคล็ดลับหรือหัวใจของความสำเร็จในการที่จะขึ้นมาเป็นนักขายนะครับของเดือนทองเนี่ยภาคเดือนทอง8เนี่ย
ค่ะ
มี character อย่างไรหรือมีบุคลิกอย่างไรหรือมีการเตรียมการอย่างไรที่จะประสบความสำเร็จ
ก็อย่างแรก ท่านอื่นเนี่ยปูไม่ทราบยังไงนะคะแต่อย่างของปูเนี่ยต้องคุยว่าเขามีแรงบันดาลใจอะไรก
ครับ ครับ
็คงไม่ต่างกับเราที่เราเข้ามาสู่อาชีพนี้เนี่ยก็เพื่อคุณแม่
ครับ
นะคะแล้วก็เหนื่อยท้อยังไงเราก็ จะนึกถึงคุณแม่ตลอด
ครับ
ก็ถ้า คนเหมือนกันที่เขาเข้ามาเนี่ยก็ประมาณนี้แหละค่ะ
ครับ
ก็คือถ้าเขาอยากจะเพื่อใครเพื่อลูกหรือเพื่อครอบครัวอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็จะอย่างนี้ไปก่อนนะคะมันต้องมีเรื่องนี้ก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาตั้งใจเนี่ยในส่วนตัวของหัวหน้าที่ปูเป็นหัวหน้าเองปูก็
ครับ ครับ
support เต็มที่ทั้งเรื่องของการ
ครับ
training เรื่องของเอกสารเรื่องของวิชาการต่างๆนะคะ
ครับ
หิ้วขายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
ครับ
ในส่วนของ ทีมแต่ละทีม ในสำนักงานของ เมืองทอง AIA เมืองทองนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเต็มที่ในทุกๆด้านอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ
ครับย้อนมาถามว่าวันนี้เองเนี่ยเราก็เดินทางเขาเรียกว่าหนทางยาวไกลพอสมควร
ค่ะ
ถามว่าวันนี้เองเนี่ยเราอาจจะตอบได้แล้วว่าเราได้อะไรจากการเป็นตัวแทนนะครับการขายนะครับตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยในสังกัดเดือนทอง8บ้าง
ค่ะก็รวบรัดตัดความ 14 ปีย่อภายในครึ่งชั่วโมงนี้ก็ถือว่านะคะ
ครับ ครับ
ก็ยอมรับว่ามาไกลเกินฝันนะคะ
ครับ
จากแรกๆก็ อยากจะมี รายได้ที่ว่า ส่งไปให้คุณแม่หรือว่าดูแลตัวเองเนี่ยแต่ทุกวันนี้ก็
ครับ ครับ
ถือได้ว่ามีอิสรภาพทางการเงิน
ครับ
นะคะได้มีโอกาสได้ซื้อรถให้คุณแม่ถึง3คัน
ครับแล้วเป้าหมายปีนี้ฮะ
ปีนี้ ก็ ที่ได้มานั่งตรงนี้ก็คือ เป็นเพราะว่าตั้งใจที่จะเป็นทีมงานอันดับหนึ่งของ AIA ภาคประเทศไทยปีนี้ก็เช่นกันค่ะทีมงานเดินทอง85เบี้ยประกัน30ล้านเพื่อ
อันนี้คือเป้าที่เราตั้งไว้ใช่ไหมฮะ
อันดับหนึ่งประเทศไทย ค่ะ
ครับคุณพัฒนาเหรอครับ
ครับ
เป้าหมายแล้วก็เรียกได้ว่าได้อะไรบ้างจากการที่เข้ามาสู่ในแวดวงของการขายประกัน
ผมจะไม่พูดในแง่มุมของเรื่องของรายได้อะไรก็แล้วแต่นะครับในส่วนนั้นคือทราบดีอยู่แล้วว่า10
ครับ
ปีที่ผ่านมารู้สึกว่าเหมือนยืนยันคำพูดของ คุณกัญญาการว่าคือเรามาไกลเกินฝันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือวันนี้รู้สึกดีนะครับที่ได้อยู่ท่ามกลางลูกค้าที่รู้สึกดีกับเรา
ครับ
ให้โอกาสเรานะครับหลายๆท่านก็ต้องขอขอบคุณที่ทำให้ผมมีวันนี้
ครับ
นะครับส่วนเป้าหมายถ้าเกิดถามว่าปีนี้คืออะไรสำหรับผมผมจะบอกลูกค้าหรือผู้มีพระคุณทุกครั้งว่า วันนี้เราอยากให้ลูกค้าโชคดีที่มีเราเป็นตัวแทนที่ดูแลและบริการเราอยากเติบโตทุกปีให้เขารู้สึกว่าคิดไม่ผิดที่ให้เราดูแลก็ต้องบอกว่าปีนี้คือยืนยันอีกครั้งอยากเป็นตัวแทนระดับโลกที่สูงที่สุดก็คือเบี้ยประกัน14
ครับ ครับ
ล้านครับผม
ครับแหมสุดยอดคุณ <coughs> ท่านที่3ครับก็เรียกได้ว่าจำนวนรายนะฮะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าวันนี้เองเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วหรือยังนะครับถ้าเกิดว่าในมุมมองของคุณวริษาเองที่เข้ามานะครับใน 5-6 ปี 4-5 ปีเนี่ยเรามองว่าเราประสบความสำเร็จแล้วเราได้อะไรจากการที่เข้ามาเป็นตัวแทนขายประกันบ้างฮะ
ค่ะของสาตอนนี้ก็ถึงขั้นก็ประสบความสำเร็จในขั้นแรก
ครับ
ก็ตอนนี้ได้ปรับตำแหน่งขึ้นเป็นผู้บริหาร
ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ที่ได้ที่สุดอะที่เข้ามาในสำนักงานนนทบุรี2ที่เมืองทองอะ
ครับ
สารู้สึกว่าสาได้ความรัก จาก
ครับ
พี่ๆที่อยู่ในสำนักงานแล้วก็มีความรู้สึกว่าที่นี่ ให้หลายๆอย่าง ให้สาเป็นทุกวันนี้ให้ประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้แล้วก็ ทุกวันนี้ที่จริงอยากจะขอบคุณด้วย <laughs> อยากจะ ขอบคุณผ่านสื่อคืออยากขอบคุณลูกค้าค่ะที่ไม่รู้จักจนกลายเป็นลูกค้า
ได้เลยครับ ได้เลย ครับ ครับ
แล้วทำให้สาสำเร็จได้ถึงทุกวันนี้ค่ะถ้าไม่มีลูกค้าทุกท่านที่ให้โอกาสแล้วก็ให้ความรักกับสามา
อืม
ก็สาไม่สามารถสำเร็จได้ถึงทุกวันนี้ค่ะ
ครับแล้วเป้าหมายปีนี้ล่ะครับ
ค่ะ ปีนี้สาตั้งใจว่าอยากเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยเหมือนเดิมค่ะ
ครับก็ตั้งเป้านะฮะตั้งเรียกว่าตั้งเป้าไว้ว่าต้องเดินให้ถึง
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ สำหรับท่านสุดท้ายนะครับก็คือคุณอนัญญา
ค่ะ
นะครับเรียกได้ว่าช่วงระยะเวลาสั้นๆในการที่เข้ามาสู่ใน AIA นะครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าในภาคเดือนทอง8เนี่ยณวันนี้เองได้อะไรบ้างฮะจากการที่เข้ามาสู่ในภาคเดือนทอง8
ค่ะ จากการที่เข้ามาเนี่ยนะคะได้ความรักความอบอุ่นจากสำนักงานนะคะได้มิตรที่ดีนะคะ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ได้คือตอบโจทย์ตัวเองในเรื่องของอิสรภาพทางเวลานะคะแล้วก็เราสามารถแสดงศักยภาพที่เรามีอยู่
ครับ ครับ ครับ
นะคะเราสามารถ วางเป้าหมายของเราได้ว่าเราจะเดินไปที่เป้าหมายตรงนั้นได้ในเวลาเท่าไหร่
ครับ
นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเราได้โอกาสในการที่เราสามารถเลือกลูกค้าที่ได้ดูแลลูกค้าดีกว่าได้ดูแลลูกค้าที่เป็นมิตรกับเรา
ครับ
นะคะลูกค้าให้โอกาส
ครับแล้วเป้าหมายปีนี้ล่ะครับ
ค่ะจึงทำให้ เป้าหมายปีนี้ตั้งใจจะทำ ตัวแทน MDRT ค่ะซึ่งมีรายได้มากกว่า1
อืม
ล้านบาท
ครับ
ค่ะ
แหมสุดยอดผมอยากย้อนถามคุณ พัฒนัท
ครับ
สั้นๆนะเล็กๆน้อยๆตรงที่ว่าและคนเองอาจจะมองว่าการเข้ามาเป็นตัวแทนณวันนี้เองเนี่ย มันช้าไปหรือไม่ นะครับสำหรับน้องใหม่สำหรับคนที่กำลังจะกระโดดเข้ามาในแวดวงของการเป็นตัวแทน
ครับ
ในมุมมองของคุณ พัฒนัทเองเนี่ยมองว่าช้าไปไหมฮะ
ครับถ้าเกิดถามเรื่องเวลาเนี่ยผมบอกว่าไม่ช้าครับ
ครับ
วันนี้เวลาที่มากพอสำหรับคนบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่มีประโยชน์เลยแต่เวลาที่น้อยสำหรับบางคนที่ตั้งใจผมถือว่ามากพอ
ครับ ครับ
นั้นวันนี้เราจะอายุเท่าไหร่กันแล้วแต่เพิ่งจบเป็นนักศึกษาใหม่
ครับ
นะครับทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเริ่มไม่ตอบโจทย์
ครับ
หรือทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเริ่มที่จะอยากเกษียณอายุแล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นช่วงชีวิตไหนก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่าการประกันชีวิตเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
มันตอบโจทย์สำหรับคนทุกวัย
ครับ
นั้นวันนี้ผมเชื่อว่าเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับซึ่งดีแล้วก็เปิดโอกาสให้คนทุกเพศทุกวัยขอเพียงเราเป็นคนดีนะครับเรารู้สึกว่าธุรกิจนี้สามารถทำให้คนรอบข้างเราดีขึ้น
อือฮึ ครับ
มีความมั่นคงมีความมั่งคั่งมากขึ้น
ครับ
แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
อือฮึ
ครับ
แล้วการเตรียมการนะฮะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าจะเข้ามาเป็นเขาเรียกว่าตัวแทนเอาอย่างนี้ดีกว่าผมถามคุณอนัญญาดีกว่าเพราะว่าเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ
ค่ะ ค่ะ
มีการเตรียมการอย่างไรบ้างฮะในการที่จะเข้ามาในแวดวงของ ประกันชีวิต คือก่อนเข้ามาเนี่ยฮะต้องเตรียมอะไรไหมเตรียมใจต้องอะไรไหมฮะ
ก็เข้ามาด้วยใจที่อยากเข้ามานะคะด้วย
ครับ
ต้องขอบคุณหัวหน้านะคะคุณจิตติไตรทรัพย์ซึ่งเป็นผู้ให้โอกาสในการชักนำเข้ามาในอาชีพนะคะ
ครับ ครับ
ครั้งแรกเข้ามาเนี่ยก็เพียงเข้ามาอยากมีรายได้เพิ่ม
ครับ
จากงานประจำเพียงเดือนละ 10,000 บาท
ครับ
นะคะพอทำไปได้แล้วเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นงานที่เราอยากได้เป็นงานที่ตอบโจทย์เราเรื่องการอิสรภาพ ทางเวลาซึ่งงานประจำที่เราทำอยู่เนี่ย
ครับ
เราทำงานแทบจะ24 ชั่วโมง
ครับ
นะคะเราไม่สามารถได้รายได้เท่านี้เลยนะคะพอเราเริ่มเข้ามาในอาชีพ กลับเป็นอาชีพที่เรามีความสุข
ครับ
นะคะแล้วก็มีรายได้มากกว่ารายได้ที่เราทำงานประจำมากกว่า3 เท่า
ครับ
นะคะมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่ตอบโจทย์เราได้นะคะ
ครับเสียดายเวลาวันนี้น้อยไปนิดนึงนะครับผมอยากให้ทางท็อปในระดับผู้บริหารของภาคเดือนทอง8นะครับสรุปแล้วก็กล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆถึงท่านผู้ชมครับ ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมดีฮะ
ค่ะ สำหรับบางท่านที่ดูรายการตรงนี้แล้วก็ สนใจ อยากจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะอยากจะบอกว่า ทางลัดใน ชีวิตจริงอาจจะไม่มีนะคะแต่สำหรับอย่าง
ครับ
AA เนี่ยถือว่าอย่างเอาตัวเองดีกว่านะคะก็
ครับ
ถือว่ามาได้ทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า ตัดสินใจที่จะทำอาชีพนี้
ครับ
นะคะแล้วก็ ตั้งใจนะ
ครับ
มีคำพูดเดียวคือที่มาได้ถึงทุกวันนี้ก็คือตั้งใจ
ครับ
นะถ้าใครตั้งใจและมีแรงบันดาลใจที่ชัดเจนน่ะอาชีพนี้ตอบโจทย์ได้
ครับคุณ
นะคะ
พัฒนัทครับ
ครับ
ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมเล็กๆน้อยๆครับ
ก็ ต้องฝากต้องบอกต้องขอขอบคุณแล้วกันนะครับผมถือว่าธุรกิจประกันชีวิตมันเป็นธุรกิจที่วันนี้ทำให้สังคมไทยดีขึ้น
ครับ ครับ
คนรอบข้างดีขึ้นนั้นวันนี้คนเข้าใจเรื่องประกันชีวิตการวางแผนการเงินมากขึ้น
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าวันนี้มีตัวแทนดีๆนะครับ อยู่ในตลาดมากมาย
ครับ
นะครับและวันนี้ถ้าเกิดใครก็แล้วแต่ได้มีโอกาสได้เจอตัวแทนประกันชีวิตผมถือว่านั้นคือเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ดีแล้วนะครับขอให้รับฟังแล้วก็ขอให้เปิดโอกาสให้
ครับ ครับ
นะครับตรงนั้น
คุณวริษาครับเชิญครับ
ค่ะก็อยากฝากบอกให้กับบางท่านที่ยังตัดสินใจหรือว่ายังมองอาชีพนี้อยู่อยากให้รู้สึกว่าลองเปิดโอกาสให้กับอาชีพนี้เพราะว่าสารู้สึกว่ามันเป็นการตอบโจทย์ให้กับ ถ้าบางท่านต้องการรายได้ที่จะมาเสริมที่ดีสาว่าอาชีพนี้ตอบโจทย์ได้ค่ะ
ครับ ครับคุณอนัญญาครับ
ก็อยากจะฝากถึงเรื่องว่าไม่ว่าจะคุณจะเป็นคนใหม่หรือว่าเป็นคนเก่าสำหรับอาชีพนี้นะคะ ถ้าคุณมีความตั้งใจและมุ่งมั่น แล้วก็คุณให้บริการที่ด้วยจากใจ คุณก็จะสามารถก้าวมาอยู่ตรงนี้ได้เหมือนกันค่ะ
ครับรายการเส้นทางนักขายต้องขอขอบคุณนะครับเรียกได้ว่าเป็นนักขายระดับมือทองเลยจากภาคเดือนทอง8นะครับที่สำนักงานนนทบุรี2นะครับนะฮะพุทธลักษณ์ภาคเดือนทอง8บริษัท AIA ประเทศไทยจำกัดต้องขอขอบคุณทั้ง4ท่านครับ top ในระดับผู้บริหารคุณกัญญาการซื่อสัตย์นะครับแล้วก็ top ในระดับตัวแทนคุณพัฒนัททักษรัตนันนะครับแล้วท่านที่3ก็คือ top ในจำนวนรายก็คือคุณวริษากันธเนศนะครับและท่านที่4ก็คือ top ในระดับตัวแทนใหม่ก็คือคุณอนัญญาสุภารักษ์ต้องขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับหลายคนเองนะครับสนใจในแวดวงประกันก็ติดต่อเข้าไปเพื่อจะพูดคุยกันนะครับหมดเวลาช่วงของวิเคราะห์จุดขายนะครับช่วงหน้าแน่นอนที่สุดครับอาจารย์อุทิศ รอเราอยู่ครับในช่วงของไลฟ์สไตล์สบายๆในช่วงของ How to Heng แต่ตอนนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจและกลับมาชมช่วง How to Heng สักครู่ครับ